ชแวบแป๊บสวัสดีสวีดัต นะครับวันนี้นะมาเจอกับรถกระบะนะเพื่อนๆนะครับแอบซิ่งนิดๆนะครับจัดทรงหน่อยๆนะครับใช้งานได้นะครับขับซื้อของได้แล้วก็ขับเท่ได้นะครับ ก่อนรับชมคลิปนะฮะเราอยู่กับน้อง X
สวัสดีครับผม
อยู่กับน้องนินิวด้วยนะครับแม่ไหว้สวยจะด้วยสถานที่ตั้งที่ไหนครับน้อง X ครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาอวด FC ครับน้อง X ครับ
วันนี้เรามีเป็น Mitsubishi Triton 2.4 เบนซินครับพี่ปี 2012
สวยๆเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยแล้วตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ถูกต้อง ตัวนี้ฟรีดาวน์ครับผม
พี่
อันนี้ D4D นะพี่
นี่ เอาจริงๆนะ
ทำไมอ่ะไทเกอร์อ๋อ
อะไรนะ
ไทเกอร์ D4D ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
ไทเกอร์น้อย ขับก็สี่ล้อก้าวสี่ขาตลอดเลย
พอพี่ป่ะดูรถดีกว่า
เอาจริงๆนะชอบมาตลอดเลยตอนรีวิวเย็นๆเนี่ย
ครับพี่
นะครับเอาลืมรีวิวถึงไหนแล้วเนี่ย นะเป็นมิตซูบิชินะฮะไททันปี 2012 นะครับแล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยในเล่มทะเบียนเจ้าของลำดับหนึ่งนะ
ต่อ ครับผม ใช่
เล่มทะเบียนสวยนะครับรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมแล้วก็เครื่องเดิมด้วยนะครับที่เพิ่มเติมก็คือล้อแม็ก18 นิ้วนะฮะ CE 28 สวยๆเลยนะครับ หัวกระจกโครเมียมแล้วคันนี้เป็น power นะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะไม่ใช่มือหมุนนะจ๊ะเป็นแคปด้วยนะครับสีสันถือว่าพอใช้นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 90% นะครับ แล้วก็ขอดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะครับ สวยๆนะครับริ้วรอยทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่มีขนอะไรมาหนักเนาะ ก็ถือว่ายังเรียบร้อยอยู่นะครับมุมเมิมก็ยังเดิมอยู่นะครับซ้ายขวา ปิดท้ายนะฮะแล้วก็มีรอยนิดนึงนะฮะฝาท้ายนะครับอาจจะไปโดนมะม่วงมานะครับ สวยมุมนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับจัดทรงมาพองามเครื่องดีแคสซีสวยนะครับแคสซีสวยเต็มเส้นเลยนะครับผมไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำรถ PP บอกเลยพร้อมใช้บอกเลยว่าแสนตุยๆนะครับ รถสวยๆเลยมาดูภายในกันดีกว่านะครับขอดูภายในหน่อยครับน้องนินิวฮะ ภายในคันนี้ถือว่าสวยนะ แผงประตูค่อนข้างเรียบร้อยกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัย power ขอฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง เสียงนี่คือนุ่มละมุนลิ้นสุดๆกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้านะไม่ขาดนะ
ครับผม
ดูซะก่อนเห็นไหม
อันนี้แค่ลูกค้าเก่าขึ้นมาเลยพี่
ไม่ขาดไม่ขาด เขาอาจจะแบบต้องการความซิ่งๆและอาจจะแบบกินอะไรแล้วเลอะก็อาจจะไปโดนเบาะผ้าก็ช่วยได้ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะ
ถอดหน่อยครับผม ได้ครับผม
ตรงนี้เลอะอะไรอ่ะ ออกเป็นรอยกาวๆหน่อยเนาะ
ครับผม
แล้วก็หัวเกียร์นะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับแล้วก็ front
ใช่
ถือว่าสวยนะเนี่ย
เรียบร้อยพี่
นะแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะไปดูฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูก็สวยสะอาดนะกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับขึ้นลงเปิดปาร์ต
ปกติครับผม
นะครับ นี่ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เสาเสริมก็ยังเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์ก็เดิมถือว่าไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดคอนโซลสวยงามอย่างที่บอกนะฮะเอาเป็นไรฮะมือไม้อ่อน
ครับผม
เก็บของ
เป็นสองชั้นพี่
และสามชั้นนะฮะ
สามชั้นก็หมูกรอบครับผม
จับมือหน่อยต้องอย่างนี้ นะครับผมนี่เก่งมือรอเลยอ๋อดูแคป นี่เรานี่ทำงานใช้ได้เนี่ยจับมือหน่อยเยี่ยมเยี่ยมมากเมื่อคืนนอนกี่โมง
อยู่พี่
ตาตีๆไงไม่รู้นะ แคปก็กว้างขวาง
ครับผม
ก็ยังไม่มีริ้วรอยอะไรมากนะครับอ๋อมีไล่ฝ้าด้วยนะกระจกอ่ะนะครับไล่ฝ้าไม่ใช่ไล่ฝานะ มาดูห้องเครื่องกัน โทษทีกำลังเพลินแล้ว ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมบางเฉียบ น้องโดมีแล้วฮะ อ้าว
อันนี้ <laughs> พี่แปลกๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เอาจริงไม่ได้เตรียมด้วย
ไม่ได้เตรียมพี่
เขาบอกว่าพลังเขาเหลือหรือยังไงอ่ะ
ครับผม
เอ้าอะไรของเจ้ยเนี่ยห้องเครื่องสวยสะอาด เขาวิ่งมาแล้วก็มีลูกค้าปะโต้หม้อน้ำนะครับเอาที่เลอะหน่อยเนาะอ๋อยังไม่ได้เช็ดนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่ารถเดิมนะครับนี่นะครับห้องเครื่องสวยเครื่องเงียบนะครับ
สีสวย
อ่ะโอเค ไม่แพงไม่แพงคันนี้นะครับมารอไปใช้งานกันนะครับขับเที่ยวกับสงกรานต์ได้นะครับเดือนหน้าก็จะเมษาอยู่แล้วนะครับรถไม่แพงด้วยนะครับจัดทรงมาพองามสวยๆเลยนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋ามิตซูบิชิไททันนะฮะปี 2012 มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆรถสวยมากๆนะ จัดทรงมาก็
พองามครับผม ผมเห็นมิตซูนี่เอาไปทำเป็นตู้ทึบก็ได้นะพี่
ใช่แล้วแต่ฮะแล้วแต่ชอบเลยนะรถเป็นของเราแล้วทำอะไรกันนะจะใส่ตู้ทึบจะใส่ไม่ทึบหรือจะอะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา
ครับผม ก็
คันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
จัดไปเบาๆพี่ 125,000 บาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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 ราคานี้ต้องรีบนะ
ถูกต้อง
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยออกรถแค่
1,000 บาท
ใสๆไม่มีปัญหาฝากไว้ด้วยนะครับเจอต่อพี่หน้าสวัสดีครับ